คือจริงๆผมอยากลดตลอดเวลานะ ผมคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ จนวันหนึ่งผมขับรถโดนชนท้าย รถหมุนคว้าง ตอนนั้นในใจผมคิดว่าถ้ารอดจากตรงนั้นไปได้นะจะปรับปรุงตัวเองใหม่อะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าเอ่อจะไม่มีโอกาสแก้ไข ในหัวนะตอนนี้คิดถึงแต่ครอบครัวอย่างอย่างเดียวเลย
นี่คือจังหวะช่วงรถ
กำลังหมุนเลยครับกำลังหมุนมันเหมือนในมันภาพนั้นมันคือมันสโลนะแต่จริงๆมันคงคงคงไม่สโลละคือกว่าจะออกรถมาได้อะไรไม่ได้ก็คือต้องงัดต้องอะไรกันอ่ะคือเราเราตอนนั้นอ่ะเหมือนว่าเสด็จเตี่ยกวักมือเรียกเข้าหาว่ามึงมึงมามึงมาวิ่งเดี๋ยวนี้อะไรมั้งคือรถหมุนจากข้างนอกเข้าไปในสวนสาธารณะสวนสาธารณะกรมหลวงชุมพรเข้าไปจอดแช่อยู่ในสวนสาธารณะหนีตัวเองทุกอย่างไม่ถ่ายรูปไม่ส่องกระจกก็ไม่ส่องจะหวังว่ารู้รู้หนักตัวเองแต่ว่าน่าจะเกินร้อยเพราะว่าพอเราลดมาแล้วจนเรากล้าชั่งมันยังเก้าสิบกว่าก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นเกินร้อยแต่มันร้อยเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ครับมันอ้วนกว่านั้นอีกแต่ว่าเราไม่มีรูปแค่นั้นเองแล้วก็โทรมกว่านั้นอีกอันนั้นคือโดนบังคับเขาจะถ่ายรูปเพื่อให้ติดบอร์ดที่ทำงานแล้วแล้วโอ้โหแค่นั้นก็อุบาทแล้วคือชุดนั้นอะที่ผมนะคืออยู่เฉยๆเนี่ยกระดุมมันเด้งออกมาเองแบบแตกปริออกแบบพุงอะอันดับแรกคือผมเลิกเลิกอะไรที่ไม่ดีทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่แล้วก็นึกอะไรไม่ออกวิ่งก่อนก็ห้าร้อยเมตรก็หอบแล้วไม่ไหวอ่ะเพราะว่าเราน้ำหนักตัวก็เยอะเข่าก็เสียหลังก็เสียคอก็เสียแต่ว่าคือคือมันวิ่งวันหนึ่งเราก็เจ็บไปอีกประมาณ สองสาม วันก็พักให้มันหายแล้วไปวิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยประมาณประมาณสามเดือนมันก็เริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วหกเดือนนี่เปลี่ยนชัดชัดเลยอ่ะจนคนคนรอบข้างเขาทักแต่ว่าผมย้วยไหมผมเกือบตรงช่วงท้องเนี่ยท้องล่างเพราะว่าพุงมันใหญ่แต่ว่าคือพอมันมันเริ่มย้วยตรงนี้แล้วปุ๊บผมเริ่มเห็นแล้วกินกลับเข้าไปใหม่ให้มันตึงใหม่แล้วค่อยๆลดช้าที่สุดแล้วก็พยายาม weight training เพิ่มมันได้กระชับได้อะไรด้วยคือพอวิ่งอย่างเดียวแล้วมันมันเริ่มลดช้าผมก็เลยไปทำอย่างอื่นวิดพื้นซิทอัพไปปุ๊บแล้วก็อ่ะมันก็เริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยอกจากห้อยๆมันก็ขึ้นมาตึงขึ้น พยายามเลือกกินแต่กินให้ให้พอเหมาะดีกว่า แล้วก็ถ้าน้ำหนักมันไม่ลง อย่าไปสนกับมันเยอะ สนที่ว่า สัดส่วนเราเราดีขึ้นไหม แล้วก็เราแข็งแรงมากขึ้นไหมโรคเราดีขึ้นไหมดีกว่าที่จะไปสนที่น้ำหนักมัน แล้วแล้วแล้วสุขภาพดีขึ้น อะไรมันดีหมด ลอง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 ดูสักหน่อยนึง แล้วอาจจะติดใจแบบแบบผมก็ได้